และคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เชียงคาน สถานที่ที่เงียบสงบ เหมาะกับการไปใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ ไปปั่นจักรยานริมแม่น้ำโขง รอดูพระอาทิตย์ตกดิน กินของอร่อยที่ถนนคนเดิน ดื่มด่ำบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าที่ภูทอก แต่ไม่มีหมอก
พระอาทิตย์ไม่ขึ้น มีเมฆมาบังนะคะ แล้วก็หมอกไม่ค่อยมีเลย
พร้อมเดินทางไปกับเราในทริปนี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปคนเดียวนะคะสำหรับ อี พี นี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เชียงคานนั่นเอง จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วเนาะที่เราเลือกไปเที่ยวเชียงคาน แต่การเดินทางทั้งสามครั้งเนี่ยจะแตกต่างกันไปเลยเนาะ อย่างครั้งแรกเนี่ยเราเดินทางกันโดยรถทัวร์นะคะ ส่วนครั้งที่สองเราเดินทางกันโดยขับรถไปเอง ส่วนครั้งนี้นะคะ เราเลือกเดินทางกันโดยขึ้นเครื่องบินค่ะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสรุปให้ทุกคนฟังก็แล้วกันว่าการเดินทางทั้งสามแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะขึ้นเครื่องประมาณเอ่อสิบเอ็ดโมงที่สนามบินดอนเมือง ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้ที่สนามบินค่ะ
And passenger with special assistance to begin boarding.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะรอขึ้นเครื่องไปที่เลย ก็เจอกันที่เลยค่ะ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ เราเลือกเดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชีย จากสนามบินดอนเมืองสู่จังหวัดเลย พอลงจากเครื่อง เดินออกมาที่ประตูด้านหน้า จะมีเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถตู้แอร์เอเชียไปเชียงคานอยู่ สามารถซื้อตั๋วแล้วขึ้นรถตู้ได้เลย
ตอนนี้เราถึงที่สนามบินแล้วนะคะ แล้วก็ไปซื้อตั๋วขึ้นรถตู้สองร้อยห้าสิบบาท ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงคานค่ะ
พอออกมาจากสนามบิน รถตู้ใช้เวลาเดินทางมาที่เชียงคานประมาณหนึ่งชั่วโมง สามารถแจ้งได้ว่าจะลงจุดไหน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชียงคานอย่างเป็นทางการนะคะทุกคน ก็จริงๆเรามาถึงสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ไปแวะกินข้าวมา เรานั่งรถตู้จากสนามบินเลยนะคะ มาที่เชียงคานราคาสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักกันแล้วนะคะ รอบนี้เราพักกันที่บ้านชานเคียงที่เชียงคานนั่นเอง ก็เดี๋ยวเจอกันที่พักค่ะ ที่พักเราน่าจะอยู่ประมาณซอยห้ากับซอยหกนะคะ ตรงนี้สามารถนำรถมาจอดได้นะคะ ตรงซอยหก ถึงแล้วนะคะ บ้านชานเคียง เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินด้านในกัน เดียวค่ะ จองไว้ค่ะ
ต้องได้เลยปะที่พัก
โอเคได้ค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งมาถึง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่บ้านชานเคียง ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศของบ้านแล้วกันนะคะทุกคน
บ้านชานเคียงที่เชียงคาน เป็นบ้านไม้มีทั้งหมด สาม ห้อง สำหรับห้องเราในวันนี้ เป็นห้องพัดลมชั้นบนติดถนนคนเดิน ราคาคืนละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลาง สามารถมานั่งชมวิวแม่น้ำโขงได้ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นโซนคาเฟ่ และมีห้องปูนติดแอร์อยู่ฝั่งแม่น้ำโขงหนึ่งห้อง มีห้องน้ำทั้งหมดสองห้อง แยกเป็นชายหนึ่งห้อง แล้วก็หญิงหนึ่งห้องนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย และห้องอาบน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโซนคาเฟ่ และมีเจ้าแมวตัวน้อยคอยต้อนรับอยู่ด้วยค่ะ เชียงคานเมืองท่องเที่ยวแห่งจังหวัดเลย เป็นสถานที่ที่ใครๆก็นึกถึง เมื่ออยากจะหนีความวุ่นวายรอบตัว มาพบกับความสโลว์ไลฟ์อันแสนสงบ เสน่ห์ของเชียงคาน เมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง บ้านไม้เก่าเรียงราย ผสมผสานกับความเป็นสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว
ตอนนี้ก็คือสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินออกไปเซเว่นกันไปซื้อของใช้ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูพระอาทิตย์ตกข้างหลัง อันนี้เราก็มานั่งรอดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ริมแม่น้ำโขงโอเคทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินกันต่อ ไปหาอะไรกินกันค่ะ เอาจริงๆวันนี้วันพฤหัสนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก แล้วก็ตอนพระอาทิตย์ตกก็คือสวยสวยเวอร์ ป่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินถนนคนเดินกันต่อ อุ้ยตอนเย็นคือบรรยากาศดีมากอะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศที่พระอาทิตย์ตกลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังไปไม่ถึงถนนคนเดิน อยากให้ดูบรรยากาศริมโขงของกินเยอะมาก
ปากหม้อยวนปากหม้อไทยสาคูจ้ะอันนี้จะเป็นปากหม้อไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เหมือนไก่ตุ๋นนะลูก
อ๋อ มันเป็นไส้เดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ต่างพริกกับไม่มีพริกแค่นั้นค่ะ
อืมเอาแบบมีพริก
เอาแบบมีพริกเนาะ
ใช่เท่าไหร่นะคะ
กระทงละยี่สิบ
เอาหนึ่งกระทงค่ะ ไข่อะไรสักอย่างลืมชื่อแล้วยี่สิบบาท เขาบอกว่ามันคล้ายๆไข่ตุ๋นนะคะ ต่อไปมาเชียงคานก็ต้องลองข้าวจี่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวจี่กินกัน ได้ข้าวจี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับที่พักกันเลยดีกว่าค่ะ ได้ของกินเยอะมาก มันจะไม่กินก็ไม่ได้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่ที่พักแล้วนะคะ ก็ได้ของกินมาหลายอย่างเลยนะทุกคน เอาจริงๆข้าวจี่กินหมดไปแล้วนะคะตั้งแต่ถนนคนเดิน ก็จริงๆแพลนวันนี้หมดแล้วนะคะ ก็แค่ไปหาอะไรกินตอนเย็นที่ถนนคนเดิน แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะขึ้นภูทอกกันตั้งแต่เช้าเลยไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ไปดูหมอกกันนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูทอกกัน นัดรถไว้ตอน ตีห้าสี่สิบนะคะ เดี๋ยวเดินออกไปขึ้นตรงถนนคนเดินข้างหน้าเนี่ยค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะสี่สิบบาทขึ้นลงหนึ่งคนค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นรถกันนะคะ ขึ้นภูทอกมืดมาก การเดินทางขึ้นไปยังจุดชมวิวภูทอก ต้องใช้บริการรถที่จัดเตรียมไว้เท่านั้น ให้บริการขึ้นลงตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงเย็น ค่าโดยสารราคา สี่สิบบาท
ตอนนี้เรามาถึงภูทอกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือตอนหกโมง ฟ้ายังไม่สว่างเลยนะทุกคนมืดมาก อากาศเย็นๆนะคะ ไม่ได้หนาวมาก
ภูทอก จุดชมทะเลหมอก สามารถมองเห็นแม่น้ำโขงที่อยู่ด้านล่าง และบ้านเรือนในตัวอำเภอเชียงคาน เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยอีกแห่ง ช่วงเวลาที่มักจะพบเจอทะเลหมอกได้มากที่สุดในรอบปีคือ ช่วงปลายฝนต้นหนาว จะอยู่ที่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม เพราะเป็นช่วงที่อากาศชื้น
เป็นทะเลหมอก ที่ไม่ค่อยมีหมอกก็ พระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะคะ หมายถึงแบบมันมีเมฆมาบังก็เลยแบบไม่ได้เห็นพระอาทิตย์อะทุกคน เราลงมาจากภูทอกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปหาอะไรกินกันที่ถนนคนเดินนะคะ ตอนเช้าไปค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงถนนคนเดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันตอนเช้านะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ริมไปหาข้าวกินกันค่ะ วันนี้น่าจะได้กินเป็นข้าวต้มหมูแน่ๆ เพราะว่าอยากกิน สั่งเป็นข้าวต้มกระดูกหมูนะคะ
น้องเมียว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 ฟินไหมล่ะ ฟินละสิฟินไหมส้มๆแล้วเธองอนอะไรฉันหืม
ตอนนี้ก็อยู่ที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบแล้วทุกคน ก็คือเวลาผ่านไปช้ามาก การมาเชียงคานคนเดียวครั้งนี้ก็คือยาวนานสุดๆนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ไปดูทะเลหมอกกับพระอาทิตย์ขึ้น ก็แทบไม่ได้เห็นทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าเหมือนจะมีเมฆบังพระอาทิตย์นะคะ ส่วนหมอกก็มีน้อย แล้วก็แต่มีอากาศเย็นนะทุกคน แล้วพอเรากลับมาใช่ไหมคะ เราก็ไปนั่งกินข้าวเนาะแล้วก็กลับมาที่พัก แผนต่อไปน่าจะ มีแผนจะไปวัดพระพุทธบาทภูควายเงินค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปหารถนะคะ ไปวัดพระพุทธบาทภูควายเงิน
ออกเดินทางโดยรถสกายแล็บ ราคาไปกลับอยู่ที่ สองร้อย บาท ใครสนใจรถสกายแล็บสามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ การเดินทางใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีก็ถึงที่หมาย เนื่องจากทางขึ้นลงค่อนข้างสูง เราจึงต้องใช้รถรับส่งขึ้นลงวัด ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทสำหรับไปคนเดียว วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน เป็นโบราณสถานเก่าแก่ทางพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งที่สำคัญในอำเภอเชียงคาน อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานานตั้งแต่อดีต สิ่งที่น่าสนใจในบริเวณวัดแห่งนี้ก็คือรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่บนหินลับพร้า นอกจากนี้ยังมีปูนปั้นรูปควายเงินที่ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าวัดอีกด้วย ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เชียงคานก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระทำบุญกันนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมมาให้อาหารกระต่าย ซึ่งที่นี่มีกระต่ายเยอะมาก รอให้ทุกคนแวะมาให้อาหาร แล้วมาชมวิวสวยๆ อากาศดีๆ กันได้ที่ วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน พอกลับมาจากวัดก็แวะร้านนวดแก้เมื่อยกันสักหน่อย แล้วไปต่อกันที่คาเฟ่ ที่นี่มีชื่อว่า With a View เชียงคาน ร้านอยู่ติดริมโขง วิวดี บรรยากาศดีมากๆเลย
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปแก่งคุดคู้กัน แก่งคุดคู้ตรงไปนะคะ ทางที่คุ้นเคยนะทุกคน นี่ต้นมะพร้าว ใกล้ถึงแก่งคุดคู้แล้วนะคะ ถ้าแบบว่าเจอต้นมะพร้าวเยอะๆแบบนี้ ร้านของฝากเยอะมากนะทุกคน ถึงแก่งคุดคู้แล้ว
แก่งคุดคู้ เป็นสถานที่ฮิตของเชียงคาน มีร้านค้าขายอาหารและของฝาก เช่น มะพร้าวแก้ว ซึ่งเป็นของฝากขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคาน และยังมีสวนหย่อมสำหรับเดินเล่นและเก็บภาพบริเวณโดยรอบ ถ้าใครสนใจจะมาก็สามารถปั่นจักรยานมาได้ หรือว่าจะนั่งรถสกายแล็บมาก็ได้ค่ะ
อุ๊ย จริงๆยังไม่เคยมาเดินโซนนี้นะคะทุกคน โอเค เราก็มาเดินเล่นกันสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับกันแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปถึงแบบมืดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาจักรยานไปคืน แล้วก็ไปเดินถนนคนเดินกันต่อค่ะ
ถนนคนเดินวันที่สองเริ่มเลย เย็นนี้เปิดฉากกันด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็ไปต่อกันด้วยโรตีผีตาโขน นอกจากนี้ยังมีร้านของหวานของคาวอีกหลายร้านเลยนะคะ ที่เรายังไม่ได้ไปลอง ซึ่งที่นี่มีของขายเยอะมากๆนะคะ ถ้าจะให้ลองทุกร้านก็คงจะไม่หมด เอาไว้จะมาบ่อยๆ จะได้มาลองได้ทุกร้านเลยค่ะ เย็นนี้ได้ของกินหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่พัก แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกัน เมื่อคืนเหมือนฝนตกนะคะทุกคน ทะเลหมอกมาแล้ว เห็นไหมไม่รู้แต่ว่าเกือบมีหมอกนะคะ แล้วก็อากาศเย็นมาก ไป เดี๋ยวเราเดินไปใส่บาตรกันนะคะ อืม อุณหภูมิน่าจะประมาณ สิบห้าองศานะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปใส่บาตรกัน อากาศเย็นมาก ไม่ได้หรอก
อภิวาทนาสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ อากาศเย็นมาก อุ๊ย ทุกคน อยากให้เห็นหมอกมาก อากาศเย็นมากทุกคน คิดว่าเมื่อคืนฝนน่าจะตก แหละ ไม่เห็นแมวส้มของเราเลยอะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศหมอกไปฝากนะคะ ก็คือ เมื่อคืนนี้ ตอนนอนอยู่ก็คืออากาศเย็นมาก ตื่นเช้ามาเย็นยิ่งกว่า เห็นไหมคะ หนาวมาก โอ้ทุกคน หมอกหนามาก มองไม่เห็นอะไรแล้ว อันนี้คือริมแม่น้ำโขงนะ มองไม่เห็นฝั่งตรงข้าม ไม่เห็นยันน้ำอ่ะ <sighs> อย่างน้อยก็เจอหมอก เย็นสบายมาก โอ้โห เดินเข้ามาในหมอก วันนี้วันเสาร์นะคะ ร้านค้าหลายร้านก็คือเปิดตอนเช้า ได้มะพร้าวแก้วนะคะ เป็นของฝาก ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์แล้วนะคะ แล้วก็ฝากกระเป๋าไว้กับที่พักก่อน เพราะว่าเราจะขึ้นรถตู้ตอนประมาณบ่ายสามนะคะ ก็ระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยวไปหาเดินเล่นแล้วก็ไปนั่งคาเฟ่กันค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าร้านนี้กัน เดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านจุ่มนัวยายพัดกันนะคะ เขาบอกว่าอยู่ประมาณซอยสิบ
เมนูจุ่มนัว คืออาหารที่เหมือนกับสุกี้ มีให้เลือกเส้นได้หลายเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย ส่วนตัวที่ได้ชิมแล้วรู้สึกเหมือนกินเย็นตาโฟบวกสุกี้ อร่อยแปลกใหม่ดีค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งรอรถตู้มารับกลับสนามบินนะคะ เราเลือกนั่งรอที่ With a View เชียงคาน เพราะว่าติดใจเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานของที่นี่มาก เลยต้องกลับมาลองอีกครั้งก่อนจะกลับบ้านกันนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน ส่วนเรื่องการสรุปของการเดินทางทั้งสามแบบ เดี๋ยวเราจะสรุปไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ